สวัสดีครับวันนี้คุณลุงไอทีนะครับเรามีรีวิวแกะกล่อง เจ้า Redmi เก้า เอ นะครับจาก Xiaomi นะครับสเปค ซี พี ยู เนี่ยเป็น Helio จี ยี่สิบห้า นะครับแล้วก็ RAM สอง ROM สามสิบสอง นะครับแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ สุดยอดแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้เราใช้ spec sheet จาก mi dot com นะครับ เป็น spec sheet เอ่อ Official นะครับ สีของ Redmi เก้า เอ นะครับมีทั้งหมดสามสีนะครับ Carbon Grey นะครับสีเทานะครับที่เราเอามารีวิวกันนี่แหละนะครับ แล้วก็สี Sky Blue นะครับแล้วก็สี Ocean Green นะครับสีเขียวนะครับ ก็ ซี พี ยู นะครับก็ที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือ Helio จี ยี่สิบห้า นะครับ เป็นสถาปัตยกรรมแบบสิบสองนาโนเมตรนะครับเป็นจากทางค่ายของ MediaTek นะครับ มีข่าว พี อาร์ นะครับอยู่ในเว็บคุณลุงไอทีนะครับไปอ่านดูได้นะครับ จี พี ยู ของ ซี พี ยู Helio จี ยี่สิบห้า นะครับก็จะเป็น Power วี อาร์ นะครับแปดสามสองศูนย์ นะครับ ก็เดี๋ยวเรื่องเล่นเกมอะไรไงอะไรพวกนี้เดี๋ยวเอาไปลองไลฟ์กันดูนะครับเดี๋ยวทำตามมาทีหลังเนาะ นะครับ ตัวเครื่องนี้นะครับมีความจุเดียวคือ RAM สอง ROM สามสิบสอง นะครับ RAM เนี่ยเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ ROM เนี่ยเป็น อี เอ็ม เอ็ม ซี แบบ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ หน้าจอเนี่ยเป็นแบบ HD plus นะครับแบบ dot drop นะครับก็คือเป็นติ่งหยดน้ำเนาะนะครับก็เป็นอัตราส่วนแบบ เอ่อยี่สิบต่อเก้านะครับแล้วก็ ความสว่างสูงสุดอยู่ที่สี่ร้อยนิตนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับรุ่นนี้ใช้ Micro ยู เอส บี นะครับยังไม่ใช่ Type C นะนะครับถอยหลังกลับไป step หนึ่งนะครับที่ชาร์จในวัตต์ให้เอ่อที่ชาร์จที่ให้มาในกล่องนะครับมีความเร็วอยู่ที่สิบวัตต์นะครับ แล้วก็แบตที่ให้มาเนี่ย ห้าพัน มิลลิแอมป์ก็ ซี พี ยู ระดับนี้กับแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์น่าจะอยู่ได้สัก สองวันฮะน่าจะได้อยู่สบายๆนะครับ สำหรับกล้องนะครับตัวนี้ให้มาเป็นสิบสามล้านพิกเซลนะครับกล้องหลังนะครับกล้องหน้าห้าล้านพิกเซล ก็ ถือว่าเป็นของแถมแล้วกันนะครับมีมาติดเครื่องให้ไว้ใช้นะครับ คุณภาพหน่อยเดี๋ยวไปลองดูกัน สำหรับเรื่องการเชื่อมต่อนะครับตัวนี้รองรับ สี่จี แอล ที อี นะครับแบบ Dual VoLTE นะครับก็คือ เป็น Dual Standby สี่จี แบบ VoLTE ด้วยนะครับแล้วก็ มี Wi-Fi สองจุดสี่ นะครับไม่มี Wi-Fi ห้าจุดศูนย์ กิกนะ นะครับแล้วก็ บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับแล้วก็มี วิทยุ เอฟ เอ็ม ด้วยนะครับผม สำหรับซิมการ์ดนะครับก็เป็นแบบ Triple Slot นะครับใส่ซิมการ์ดได้สองซิมแล้วก็ใส่ Memory Card ได้ สูงสุดถึงห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์เลยนะครับ ก็ทั้งหมดก็เป็นสเปคของเจ้า Redmi เก้า เอ นะครับ ใครที่สนใจลองไปหาซื้อได้ที่ตาม offline store นะครับ ทั่วไปนะครับ ร้าน ที จี เจ Mart บาบาบา อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีอย่างซื้อออนไลน์นะครับ Shopee Lazada นะครับ ราคาไม่ถึง สามพัน บาทนะครับ ได้เรียกว่าเป็นการอัปเกรดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งของ Redmi เก้า เอ นะครับ ก็ถามว่าอัปเกรดมากไหมก็ CPU เนี่ย ชัดเจนเลยว่าอัปเกรดมาเยอะมากครับ จาก Redmi แปด เอ ที่เป็นเอ่อ Snapdragon แปด เอ่อ ไม่ใช่แปดสิ สี่สามเก้า นะครับ ซึ่งผมไม่โอเคกับมันมากๆนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าโอเคขึ้นเยอะนะครับ จากที่ลองจับมาสักพักสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็ใครสนใจก็ลองไปหาซื้อดูนะครับ วันนี้ก็เรียกว่า unbox สั้นๆนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับอ๋อลืมบอกไปนะครับ รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นแรกนะครับ ที่มาพร้อมกับ เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสอง เลย ไม่ต้องรออัปเดตนะครับ ใช้ได้เลย